เมื่อเธอประสบอุบัติเหตุจนสูญเสียความทรงจำแต่พอไปรื้อฟื้นกลับพบความน่าสะพรึงกลัวในอดีตที่ถูกซ่อนไว้ สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังลึกลับระทึกขวัญเรื่อง Lavender หนังปี สองพันสิบหก นำแสดงโดยเอบบี้คอร์นิส เดอร์มอตมาโลนีและจัสตินลองถ้าอยากระทึกไปมากกว่านี้เชิญรับชมได้ที่ Netflix นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตำรวจได้มาตามหาชายคนหนึ่งที่ฟาร์มเนื่องจากเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับครอบครัวน้องชายของเขาพอเขารู้จึงรีบตามตำรวจไปที่บ้านของน้องชายทำให้พบน้องชายนอนเสียชีวิตโดยถือค้อนอยู่ในมือส่วนน้องสะใภ้กับซูซี่ลูกสาวคนเล็กก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันเหลือแค่เพียงเจนลูกสาวคนโตเท่านั้นที่รอดแต่เนื้อตัวก็เต็มไปด้วยเลือดและกำมีดโกนเอาไว้ในมือยี่สิบห้าปีต่อมาเจนได้แต่งงานมีลูกสาวหนึ่งคนซึ่งเธอก็มักจะพาลูกไปทำงานถ่ายรูปบ้านเก่าๆกับเธอทำให้ลูกเบื่อมากแล้วภาพก็ตัดมาที่เจนกับอารันสามีของเธอพอทั้งคู่คุยกันก็ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยจะดีนักเพราะเจนมักหลงลืมบ่อยๆแม้กระทั่งวันเกิดลูกแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกัน ต่อมาเจนก็ขอให้อลันไปส่งลูกที่โรงเรียนทำให้เขาไม่ค่อยพอใจเพราะมีธุระแต่พอรู้ว่าเธอถูกนิตยสารไทม์เรียกให้ไปสัมภาษณ์เขาก็ตอบตกลง เมื่อเจนมาสัมภาษณ์ก็ทำให้รู้ว่าเธอจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้แต่รู้มาจากครอบครัวอุปถัมภ์เรื่องที่ครอบครัวของเธอตายในอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง ต่อมาเจนก็พาลูกไปหาบ้านเก่าๆเพื่อถ่ายรูปเหมือนเช่นเคยทำให้ลูกเซ็งแล้วก็งอนเธอเธอจึงจะพาลูกไปทานไอศครีมทว่าระหว่างขับรถก็รู้สึกคุ้นกับบ้านเก่าๆหลังหนึ่งจึงจอดรถเพื่อไปถ่ายรูปบ้านหลังนั้นส่วนลูกที่ตามลงไปเล่นอยู่ในทุ่งข้าวโพดก็เหมือนจะเห็นเด็กที่ไม่มีตัวตนซึ่งพอทำความรู้จักกันและลูกเก็บของเล่นของเด็กคนนั้นได้เด็กคนนั้นก็เหมือนจะขออะไรบางอย่างแต่ลูกก็ปฏิเสธหลังจากถ่ายรูปเสร็จเจนก็เรียกลูกกลับบ้านซึ่งพอกลับมาถึงบ้านเธอก็โทรไปหาหอจดหมายเหตุเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นโดยทันทีที่เธอวางสายก็มีคนมากดออดแต่พอไปเปิดดูก็ไม่พบใครมีเพียงแค่กล่องของขวัญวางอยู่เท่านั้นเมื่อเจนเปิดกล่องของขวัญออกก็พบของเล่นชิ้นหนึ่งทำให้เธองุนงงก่อนจะพบตะขาบตัวเล็กๆไต่ออกมาด้วยความตกใจจึงทิ้งกล่องนั้นพร้อมกับกระทืบตะขาบทันทีขณะเจนกำลังยืนจ้องรูปบ้านที่เธอถ่ายอลันก็โทรเข้ามาพอเธอลืมไปรับลูกอีกแล้วเธอจึงขอโทษเขาพร้อมกับรีบขับรถออกไปรับซึ่งระหว่างทางก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาตอนแรกเธอก็คิดว่าเป็นลูกแต่สัญญาณก็ไม่ชัดจนกระทั่งได้ยินเสียงของเด็กคนหนึ่งบอกให้เธอกลับไป ทันใดนั้นเด็กคนนั้นก็ปรากฏตัวออกมายืนขวางถนนทำให้เธอสติหลุดลอยก่อนจะหักหลบจนรถพลิกคว่ำ เมื่อเจนฟื้นเธอก็พบอารันกับลูกมาเฝ้าเธอแต่เธอก็จำทั้งสองคนไม่ได้ทำให้ทั้งคู่ตกใจจึงรีบตามหมอซึ่งพออารันได้คุยกับหมอเลยได้รู้ว่าเธอความจำเสื่อมเพราะการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ดันไปกระทบกับบาดแผลเก่าเข้าแต่ก็น่าจะรักษาหายได้เพียงอาจต้องใช้เวลาขณะเจนกำลังพักผ่อนจิตแพทย์ก็จะเข้ามาทำการรักษาเธอเพื่อฟื้นความทรงจำแต่เธอก็ไม่ต้องการจึงขอเลื่อนการรักษาออกไปซึ่งพอจิตแพทย์กลับไปได้สักพักเธอก็เปิดมูลี่ไปเห็นเด็กคนเดิมจึงเดินตามเด็กคนนั้นไป ขณะเจนกับเด็กกำลังจ้องมองกันอลันกับลูกก็เข้ามาทักเธอดังนั้นพอเธอหันกลับมาอีกทีเด็กนั้นจึงหายตัวไปแล้ว หลังเจนได้รับการบำบัดกับจิตแพทย์เธอก็เอารูปภาพเก่าๆมาดูทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเธอจึงลุกออกไปเปิดแต่ก็ไม่พบใครมีเพียงกล่องของขวัญวางอยู่ซึ่งพอเธอจ้องมองมันก็ทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์แต่ก็กลับมาได้สติอีกครั้งเมื่อจิตแพทย์มาเรียกและพอเธอเปิดของขวัญออกก็พบตุ๊กตากับรูปถ่ายบ้านหลังที่เธอเพิ่งไปถ่ายทำให้เธอตกใจมาก หลังอลันอ่านนิทานให้ลูกฟังจนลูกหลับก็มีคนมากดออดเขาจึงลงไปดูแต่ก็ไม่พบใครพบเพียงซองเอกสารวางอยู่ซึ่งพอเปิดดูก็ทำให้เขาตกใจมาก ด้านเจนเธอได้รับเอกสารจากอลันทำให้รู้ว่าบ้านหลังที่เธอขอเอกสารไปแท้จริงแล้วเป็นบ้านเก่าของเธอเองแถมเธอยังมีลุงอีกด้วยแต่เธอกลับจำเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เธอเลยเครียดมากอลันจึงเข้าไปปลอบเธอต่อมาเจนก็ไปปรึกษาจิตแพทย์เขาจึงแนะนำให้เธอกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าเพื่อจะช่วยกระตุ้นความทรงจำเธอจึงทำตามคำแนะนำของเขาโดยโทรไปหาลุงตามเบอร์ที่มีอยู่ในเอกสารจนกระทั่งได้คุยกับลุง เมื่อเจนกับลุงได้เจอกันเขาก็ขอโทษเธอที่ดูแลเธอไม่ได้เลยต้องยกเธอให้คนอื่นเพราะเลี้ยงเด็กไม่เป็นจากนั้นก็มอบกุญแจบ้านให้เธอทำให้เธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอพอเขาเห็นเธอจำอะไรไม่ได้ก็บอกแต่เพียงว่าทุกคนตายอยู่ในบ้านหลังนั้น เมื่อเดินทางมาถึงบ้านเก่าของเจนอาลันกับลูกก็ทำการสำรวจบ้านเพราะจะต้องพักอยู่ที่นี่สักระยะเพื่อให้เจนอาการดีขึ้นส่วนเจนพอเข้าบ้านมาเจอบันไดเธอก็เห็นลูกบอลกลิ้งตกลงมาทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์ก่อนจะได้สติเมื่อถูกอลันกับลูกเรียกจึงขอให้ทั้งคู่ขึ้นไปสำรวจด้านบนส่วนเธอที่รู้สึกไม่ค่อยดีจึงออกไปดูรอบๆบ้านแทน ด้านเจนเธอเห็นอะไรขยับอยู่ในไร่ข้าวโพดจึงเดินเข้าไปดูซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อลันกับลูกสำรวจจนไปเจอกับห้องห้องหนึ่งแล้วพอหากุญแจจนไขเข้าไปได้ลูกก็พบกล่องดนตรีแต่ก็เปิดไม่ออกเพราะไม่มีกุญแจ อลันที่เห็นลูกเริ่มวุ่นวายจึงชวนลูกออกมาแต่ก็ดันลืมกุญแจไว้ดังนั้นพอประตูปิดจึงเข้าไปไม่ได้อีกทำให้ลูกเซ็งมากด้านเจนเธอพบลูกโป่งลอยอยู่ในไร่จึงไปหยิบมาดูทำให้พบกุญแจกับกระดาษที่เขียนต้อนรับการกลับมาของเธอผูกติดอยู่กับลูกโป่งใบนั้น ต่อมาเจนกับครอบครัวก็ไปเที่ยวงานเทศกาลด้วยกันเธอที่อยากเดินดูของเลยขอแยกตัวออกไป เมื่อเจนเข้ามาดูของเธอก็พบหนังสือพิมพ์ฉบับเก่าๆที่เคยลงข่าวครอบครัวของเธอจึงขอเจ้าของร้านมาดูทำให้รู้ว่าครอบครัวของเธอถูกฆ่าตายยกครอบครัวมีเพียงเธอคนเดียวที่รอดข่าวจึงลงว่าเธออาจบันดาลโทสะจนก่อเหตุสลดขึ้นทำให้เธอตกใจทันใดนั้นจิตแพทย์ก็โทรเข้ามาเพราะเธอลืมนัดเธอจึงขอโทษเขาแต่เขาก็ไม่โกรธแถมยังดีใจที่เธอทำตามคำแนะนำของเขาจังหวะนั้นเองเธอก็หันไปเห็นเขาแอบติดตามเธอแถมยังโกหกอีกว่าอยู่ที่ทำงานเธอจึงแอบติดตามเขาไปบ้างแต่ก็คลาดกันเพราะเขาเข้าไปในเขาวงกตแถมเธอยังหาทางออกไม่เจออีกสุดท้ายจึงต้องพังเขาวงกตออกมา เมื่อเจนกลับมาถึงรถก็พบกล่องของขวัญว่างอยู่เธอที่ตกใจจึงโยนมันทิ้งแต่พอตั้งสติได้ก็เก็บมันขึ้นมาดูทำให้พบกับรูปถ่ายแม่และเด็กผู้หญิงสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเธอเองส่วนอีกคนก็คือเด็กที่เธอเห็นบ่อยๆหรือซูซี่น้องสาวของเธอ ขณะเจนกำลังนอนหลับเธอก็ได้ยินเสียงเพลงจึงบอกให้อารันปิดแต่เขาก็หลับอยู่ทันใดนั้นลูกก็เข้ามาที่ปลายเตียงเรียกให้เธอไปดูอะไรบางอย่างทำให้เธอเห็นแม่กำลังปลอบซูซี่ไม่ให้กลัวปีศาจเธอที่กลัวทั้งสองคนจะเห็นเข้าจึงชวนลูกกลับแต่ลูกกลับบอกว่าลูกไม่ได้อยู่ที่นี่พร้อมกับเดินหนีไปทำให้เธองุนงงก่อนจะหันกลับมาเห็นแม่กับน้องสาวของเธอยืนจ้องมองเขม็งมาที่เธอเธอที่ตกใจจึงเดินหนีจนไปพบตัวเองยืนถือมีดโกนอยู่ในอ่างอาบน้ำแถมพอมองกลับมาในมือของเธอก็มีมีดโกนอยู่เหมือนกันเธอจึงรีบเข้าไปปลุกอารันแต่เขาก็ไม่ตื่นทันใดนั้นซูซี่ก็คลานออกมาจากใต้เตียงเธอจึงหนีเข้าไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ซูซี่ก็ยังตามมาหลอกหลอนเธอจึงสู้กลับพร้อมกับบีบคอซูซี่ซึ่งในความเป็นจริงนั้นเธอกำลังบีบคอลูกแต่ลูกก็ตื่นขึ้นมาเรียกเธอเสียก่อนเธอจึงได้สติคืนมา ต่อมาเจนก็ไปหาลุงเขาจึงเล่าเรื่องพ่อให้ฟังที่เป็นคนดีรักครอบครัวแต่ก็ขี้เมาและโมโหร้ายบางครั้งเลยอาจทำตัวไม่ดีพอเธอได้ยินเลยคิดว่าคนที่ก่อเหตุอาจไม่ใช่พ่อแต่เป็นเธอซึ่งลุงก็ตอบไม่ได้เพราะมีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ทำให้เธอเครียดมากเนื่องจากจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อลูกเห็นเจนเหนื่อยลูกก็ขอโทษที่เมื่อคืนซูซี่ทำให้เธอนอนไม่หลับทำให้เธองุนงงที่ลูกรู้จักกับซูซี่แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรอลันก็เดินเข้ามาเสียก่อนเธอจึงขอให้เขาช่วยพาลูกไปเล่นที่ทะเลสาบแทนเพราะจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนื่องจากอยู่ที่นี่อาการก็ยิ่งแย่ลงขณะเจรออยู่ที่บ้านเธอก็ใช้กุญแจที่ได้รับเปิดเข้าไปดูในห้องทำให้พบกับกล่องเพลงแต่ก็เปิดไม่ออกเพราะไม่มีกุญแจ ทันใดนั้นก็หันไปเห็นซูซี่วิ่งเข้าไปในโรงเก็บของเธอจึงตามซูซี่ไปทำให้พบกับกล่องใส่ของที่มีอุปกรณ์พ่นยาและกุญแจดอกเล็กๆด้านซูซี่เธอปรากฏตัวให้เจนเห็นพร้อมบอกให้เจนรีบเข้าไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเหมือนกับเธอเพราะปีศาจกำลังมาซึ่งก่อนที่เธอจะโดนลากตัวออกไปเธอก็บอกให้เจนหนีเจนจึงทำตามจนพอออกมายืนอยู่กลางไร่ข้าวโพดซึ่งก็มีกล่องของขวัญที่มีมีดโกนตกอยู่ ขณะอลันกับลูกเดินทางไปที่ทะเลสาบลูกก็เล่าเรื่องนางฟ้าให้ฟังทำให้เขาได้รู้ว่าเธอรู้เรื่องนี้มาจากป้าที่เธอฝันถึงซึ่งป้าคนนั้นก็บอกให้เธอระวังเจนด้วยเพราะจะทำร้ายเธอทว่าก็ไม่ใช่คนที่เธอควรกลัวแต่เป็นปีศาจในห้องนอนต่างหากขณะอลันยกกระเป๋าขึ้นรถจิตแพทย์ก็มายืนแอบดูพวกเขาจังหวะนั้นเองเจนก็ได้ยินเสียงลูกร้องเพลงที่เธอเคยร้องตอนเป็นเด็กจึงวิ่งตามลูกเข้าไปในโรงเก็บของแต่พอเจอแล้วกลับเป็นซูซี่ซึ่งซูซี่ก็ไม่อยากให้เธอไปทันใดนั้นลูกก็มาเรียกเธอซูซี่จึงหายไปพอเธอเห็นลูกจึงอยากรู้ว่าลูกไปได้ยินเพลงนั้นมาจากไหนแต่ลูกก็ไม่ยอมบอกทำให้เธอโมโหจึงตวาดและทำท่าเหมือนจะบีบคอลูกอลันที่มาเห็นเข้าจึงไม่พอใจมากเมื่ออลันเห็นล้อรถถูกแทงก็คิดว่าเป็นฝีมือของเจนแต่เจนก็ปฏิเสธทันใดนั้นลูกก็กรีดร้องทั้งคู่จึงรีบไปดูลูกโดยลูกบอกว่ามีผู้ชายไล่ตามเธอเป็นปีศาจใต้เตียงซึ่งพอพูดจบลูกก็มีอาการหายใจติดขัดทำให้อลันงุนงงเจนจึงบอกให้เขารีบพาลูกไปหาหมอเพราะอาการหอบหืดกำเริบเหมือนกับซูซี่น้องสาวของเธอด้านอาลันเขารีบอุ้มลูกลงมาแต่ก็ออกไปจากบ้านนี้ไม่ได้ทำให้เขางุนงงแต่เจนก็รู้ได้ในทันทีว่าครอบครัวไม่ต้องการปล่อยเธอไปเธอจึงยอมอยู่ต่อเพื่อแลกกับการให้อาลันและลูกได้ออกไปแทน เมื่ออาลันพาลูกออกไปจากบ้านได้ประตูก็ปิดลงเจนจึงบอกให้เขารีบพาลูกไปรักษาแม้เขาจะงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ยอมทำตามที่เธอบอก ส่วนเจนแม้จะกลัวมากแต่ก็พยายามตั้งสติแล้วซูซี่ก็มาชวนเธอมาเล่นซ่อนแอบด้วยกันซึ่งพอเธอไปตามหาซูซี่เธอก็เอากุญแจดอกเล็กๆที่เจอมาเปิดกล่องเพลงออกทำให้พบรูปของจิตแพทย์อยู่ในนั้นซึ่งพอเอามาต่อกับรูปก่อนหน้านี้ก็ต่อกันได้สนิทจึงได้รู้ว่าจิตแพทย์ก็คือพ่อของเธอนั่นเองทันใดนั้นซูซี่ก็เรียกให้เธอมาซ่อนเพราะปีศาจกำลังมาซึ่งพอปีศาจลากซูซี่ออกไปมันก็พยายามจะมอบของขวัญให้ซูซี่และพอเธอเห็นมันทำกล่องของขวัญตกจึงรีบหนีออกมา ด้านเจนเธอหนีมาเจอกับพ่อทำให้เธอตกใจแต่เขาก็บอกให้เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นหมอหน้าต่างหากซึ่งพอเธอหันหลังกลับไปมองเธอก็เห็นลุงอยู่กับซูซี่เธอจึงจดจำทุกเรื่องราวได้อีกครั้งโดยตอนนั้นพ่อแม่กลับมาถึงบ้านซึ่งพ่อของเธอก็เมามากจึงนอนหลับอยู่ที่โซฟาส่วนแม่พอได้ยินเสียงร้องของซูซี่ก็ถือค้อนขึ้นไป และพอเห็นลุงจะทำไม่ดีไม่ร้ายซูซี่จึงเข้าไปเล่นงานลุงแต่ลุงก็สู้กลับจนพลั้งมือฆ่าแม่ตายเจนที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงจึงหนีออกมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อาการหอบหืดของซูซี่กำเริบขึ้นมาพอดี เมื่อพ่อสะดุ้งตื่นเจนก็หนีมาซ่อนอยู่ที่ห้องน้ำดังนั้นพอลุงจะเข้ามาหาเธอเธอจึงใช้มีดโกนกรีดลุงแล้วก็หนีลงบันไดไปแต่ก็ชนกับพ่อที่เดินสวนขึ้นมาพอดีทั้งคู่จึงตกบันไดลงไปด้วยกันจนพ่อเสียชีวิต ลุงเห็นอย่างนั้นจึงกลับไปดูซูซี่แต่ก็พบว่าซูซี่ตายไปแล้วลุงจึงหยิบค้อนมายัดใส่มือพ่อเพื่อป้ายสีความผิดให้จากนั้นก็หนีไปโดยไม่รู้เลยว่าเจนยังรอดชีวิต ซึ่งพอเจนฟื้นเธอที่สติแตกก็ไปนั่งกอดเข่าถือมีดโกนอยู่ที่มุมห้องด้านเจนเธอมานั่งทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆจนได้รู้ว่าเธอได้สร้างภาพพ่อขึ้นมาเป็นจิตแพทย์เพื่อนำเธอกลับมายังบ้านหลังนี้แล้วก็สร้างแม่ขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านที่เธอไปหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำเรื่องเหตุฆาตกรรมซึ่งพอเธอเข้าใจทุกอย่างพ่อแม่และซูซี่ก็ออกมาหาเธอพร้อมกับบอกรักเธอทันใดนั้นอารันก็กลับมาหาเธอพอดีทุกคนจึงหายไป เมื่อเจรู้ว่าลูกอาการดีขึ้นแล้วแต่อารันเอาลูกไปฝากไว้กับลุงเธอก็รีบพาเขาไปช่วยลูกส่วนลุงเมื่อเห็นลูกเขาก็มองลูกเป็นซูซี่จึงพยายามจะชวนลูกมาเล่นด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะมีคนเตือนเธอทันใดนั้นอารันกับเจนก็มาถึงพอดีลุงจึงคว้าปืนมาถือไว้พร้อมกับจะพาลูกหนีแต่อารันก็มาขวางลุงจึงยิงอารันโชคดีที่อารันหลบทันส่วนเจนก็แอบเข้าไปด้านหลังใช้พลั่วตีหัวลุงจนสลบไป ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่เจนเธอลากลุงมาไว้บนห้องที่บ้านเก่าของเธอทำให้ลุงที่ฟื้นขึ้นมากลัวมากจึงพยายามขอร้องเธอแต่เธอก็ปล่อยเขาไว้ให้อยู่กับครอบครัวของเธอและทันใดนั้นเขาก็กรีดร้องออกมา สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเจนที่ประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อมทำให้เพิ่งรู้ตัวว่าเคยได้รับบาดเจ็บรุนแรงมาก่อนเพราะครอบครัวถูกฆาตกรรมเธอจึงเดินทางกลับไปที่บ้านเก่าเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำจนได้รู้ว่าจริงๆแล้วพ่อหรือเธอไม่ได้เป็นคนฆ่าคนในครอบครัวแต่เป็นลุงของเธอต่างหากที่แอบข่มขืนน้องมาโดยตลอดซึ่งปัจจุบันก็จะมาทำกับลูกของเธอด้วยดังนั้นพอเธอช่วยลูกได้แล้วจึงจับลุงให้ไปรับกรรมที่เคยก่อไว้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Lavender ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ